สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำรถบังคับวิทยุให้ลูกนะครับ โดยรถบังคับคันนี้นะครับจะบังคับผ่านสัญญาณ Bluetooth นะครับโดยแอปพลิเคชันที่ใช้ควบคุมรถบังคับคันนี้นะครับจะบังคับผ่าน Smart Phone นะครับ รถบังคับคันนี้นะครับจะใช้ โครงนะครับโครง DIY นะครับตัวนี้นะครับคือโครง DIY นะครับจะใช้มอเตอร์ 4 ตัวนะครับ จะเป็นโครงสำเร็จนะครับที่ผมซื้อมาประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดนะครับก็ซื้อมาไว้ซื้อมาเก็บนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ อันนี้ผมก็จะเอามาทำให้ลูกเล่นนะครับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ทั้งหมดนะครับก็มีดังนี้นะครับก็คือส่วนนี้นะครับก็จะเป็น รถ DIY นะครับที่ประกอบด้วยล้อแล้วก็มอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีมอเตอร์4ตัวนะครับแล้วก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่เครื่องมือช่างของผมนะครับที่มีอยู่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ของสว่านนะครับแล้วก็จะเป็นขั้วของแบตเตอรี่นะครับชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีบอร์ดแปลงไฟนะครับแบตเตอรี่ของผมนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับผมจะแปลงแรงดันลดลงมาให้เหลือ 9 โวลต์นะครับโดยใช้วงจรชุดนี้นะครับก็คือวงจร regulator นะครับแปลงจาก 20 โวลต์ให้เหลือ 9 โวลต์นะครับแล้วก็จะมีบอร์ด รับสัญญาณ Bluetooth นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบอร์ดชุด drive นะครับ ชุด drive มอเตอร์ทั้งหมด 4 ตัวนะครับแล้วก็ บอร์ด controller นะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็น Arduino mega นะครับ เนื่องจากผมมีเป็นบอร์ดนี้นะครับใครมีบอร์ด Arduino Uno ก็ใช้บอร์ดนั้นได้นะครับแต่ผมไม่มีนะครับตอนนี้ผมจะใช้เป็นบอร์ด Mega แทนนะครับโอเคเดี๋ยวมา เริ่มประกอบกันนะครับแบบ DIY เลยนะครับก็คือบอร์ดไหนวางตรงไหนได้ผมก็จะวางไป บนชุดโครงของรถเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มประกอบกันครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับก็จะเป็นการโปรแกรมนะครับโค้ดไปยังบอร์ด Arduino mega นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เสียบสาย USB เข้ากับบอร์ด Arduino ก่อนนะครับผมจะเสียบนะครับตรงนี้นะครับ หลังจากที่เสียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดโปรแกรม Arduino IDE นะครับ รอสักพักนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีโค้ดที่ผมจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ไปยังบอร์ด Arduino Mega นะครับ อันนี้มันค้างอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะดาวน์โหลดโค้ดชุดนี้นะครับ ไปยังบอร์ด Arduino Mega นะครับ สำหรับ Arduino IDE ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเวอร์ชัน2.3.4 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดทั้งหมดนะครับ ที่ผมจะใช้งานนะครับ มันจะมี library ที่เกี่ยวข้องอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ Dabble กับ AF Motor นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้ง library นะครับ ก็ให้ทำการติดตั้งให้ เรียบร้อยนะครับ การติดตั้ง library นะครับ ก็ให้ไปที่เมนู library ตรงนี้นะครับ ก็ให้ search เลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ผมจะ search คำว่า Dabble ตัวนี้นะครับ คือตัวที่ผมใช้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า install นะครับ อันนี้ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะชื่อว่า Adafruit Motor นะครับ คือตัวนี้นะครับ Adafruit Motor Shield Library นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ติดตั้ง Library เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ก๊อปโค้ดของผมนะครับถ้าจะใช้โค้ดเดียวกับผมนะครับ ก็ให้ก๊อปของผม เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้นะครับ ก๊อปมาวางได้เลยนะครับ ในโปรเจกต์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ก๊อปโค้ดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำการ compile นะครับ ก็ให้ทำการเลือกบอร์ด controller ให้เรียบร้อยนะครับ ให้เลือกตรงที่ select other board นะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ใช้บอร์ด สมมุติว่าใช้บอร์ด Uno นะครับ ก็ search เจอก็เลือกเป็น Uno นะครับสำหรับใครที่ใช้ Mega นะครับ ก็เลือกใช้ Mega นะครับ ของผมใช้เป็น Mega นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก COM port ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมใช้ COM 16 อยู่นะครับ ใครใช้ COM ไหนก็เลือก COM port ให้ตรงด้วยนะครับ หลังจากนั้นคลิกโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการ compile นะครับ compile หรือว่าการ verify ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเช็คว่าโค้ดของเรามีข้อผิดพลาดหรือเปล่านะครับ คลิกนะครับ มันก็จะเช็คว่าโค้ดเรา ไวยากรณ์อะไรถูกต้องไหม มีอะไรผิดพลาดไหม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับตรงนี้นะครับขึ้น done compile นะครับ อันนี้คือไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดโค้ดไปยังบอร์ด Arduino Mega ของผมนะครับ ที่ตัวรถตัวนี้นะครับ โอเค ผมก็จะคลิกนี่นะครับ ตัวลูกศรตัวนี้นะครับคำว่าอัปโหลดนะครับ ผมก็คลิกนะครับ status ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังอัปโหลดโค้ดนะครับ อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้โค้ดนะครับก็ไปยังบอร์ด Arduino mega เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากดู Data นะครับที่มันปริ้นออกมาจากบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ สามารถดูได้จากตัวนี้นะครับ Serial Monitor นะครับ จะเห็นได้ว่า ตรงนี้นะครับปริ้นออกมาจากบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ คือตอนนี้ บอร์ดสามารถทำงานได้แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ตรงนี้ขึ้นเป็นภาษาอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เซต baud rate ให้ตรงด้วยนะครับ ต้องเซตเป็น 250,000 นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ในส่วนของโค้ดที่ทำการอัปโหลดไปยังบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้ร่วมกับ บอร์ด controller ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันครับ
ครับ ตอนนี้ในส่วนของ โค้ดไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ผมสามารถถอดสาย USB ออกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถอดออกได้เลยนะครับ ไม่เกี่ยวแล้ว ตอนนี้จะใช้ไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่แล้วนะครับ โอเค การ ดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันนะครับ ขั้นตอนแรกครับไปที่ Play Store นะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปที่ค้นหานะครับ ให้ค้นหาคำว่า Dabble นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ผมทำการติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมเปิดขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้นะครับเขาก็จะบอกว่ามัน support บอร์ด Bluetooth ตัวไหนบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ HC05 HM10 ESP32 นะครับบอร์ด Bluetooth ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นบอร์ด HC05 นะครับ เมนูนะครับ โอเค ผมก็คลิกผ่านๆไปก่อนนะครับ เมนูที่ผมจะใช้ควบคุมรถบังคับคันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเมนู Gamepad นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมโค้ดไปก่อนนะครับ ปิดไปก่อน อันนี้ก็จะเป็น Gamepad นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ บอร์ด Bluetooth นะครับ ถ้ามันยังไม่ถูกเชื่อมต่อนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีไฟกระพริบแบบนี้ไวๆนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าเชื่อมต่อแล้วไฟตัวนี้นะครับ มันจะ หายไปนะครับ หรือว่ากระพริบช้าลงนะครับ ผมเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ผมกดอนุญาตนะครับ ผมอนุญาตให้ใช้ GPS นะครับ ขณะใช้แอปนะครับ เราไปที่ Gamepad นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้กดนี่นะครับ รูปปลั๊กตรงนี้นะครับ ปิดแอปไปก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นบั๊กหรือเปล่านะครับ เราเปิด Dabber ขึ้นมาใหม่นะครับ เลือกเป็น Gamepad นะครับ เลือกเป็นเชื่อมต่อนะครับ ยังไม่เข้า Gamepad ก็ได้นะครับ เชื่อมต่อตรงนี้ก่อนนะครับ ผมกลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเชื่อมต่ออีกทีนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เจอ SC05 นะครับ ก็คือ Bluetooth ของรถบังคับคันนี้นะครับ อันนี้นะครับเขาก็ให้ใส่พินเพื่อจับคู่กับ Bluetooth SC05 นะครับ ให้ลอง 00 หรือ 1234 นะครับ ของผมนะครับ ผมเคยลองแล้วนะครับ มันคือ 1234 นะครับ ผมก็จะพิมพ์ 1 2 3 4 แล้วก็จับคู่นะครับ อันนี้เขาก็บอกว่า คุณต้องการให้ Dabber ก็ต่อแบบออโต้ไหม กับ Bluetooth ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่มัน disconnect ไปนะครับ อันนี้ผมก็ yes แล้วกันนะครับ ผม yes ไปนะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่ารูปปลั๊กตรงนี้นะครับ มันต่อเข้าหากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ connect กับ Bluetooth ตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเลือกเป็นเมนู Gamepad นะครับ ตรงนี้ โอเค ตอนนี้รถน่าจะทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบกดเดินหน้าดูนะครับ ถอยหลังนะ เนี่ยเดินหน้าถอยหลังนะครับ โอเค ทำงานได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือรถบังคับสามารถทำงานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอน ทั้งหมดนะครับที่ทำรถคันนี้นะครับ ตั้งแต่การประกอบรถนะครับโปรแกรมโค้ดแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันในการควบคุมนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับนัก DIY ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ